สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันวันไหนๆ มิวน้อยของเราทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็สดใสเหมือนเดิมค่ะ สนุกคึกคัก เอ้า เมื่อกี้เห็นเล่นสนุกกันอยู่ พอแม่มาถ่าย นอนแหมะเลย ฮะ เออ บ้านเราต้องบันเทิงลูก บ้านเรามีแต่ความบันเทิงนะ ไหนไหนพี่ทองก้อนลงมาพาน้องเล่นหน่อยมาลูกมา มาเร็วมาเร็ว เข้าไปนอนเล่นในกรงค่ะ พี่ทองก้อน ดู แต่ละคนตะมุตะมิ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย เมื่อคืนหลังจากที่มีเหตุการณ์ ไล่กันของพี่ทองซับ ไล่เคนตะค่ะ กลางดึก ก็แม่กิ่งก็เอาเข้ากรงก็เหตุการณ์ก็ปกติค่ะ แต่ว่าเคนตะเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีบาดแผลอะไร แค่เขาเริ่มไล่ต้อนน้องแล้วน้องก็เสียงดังไว้ก่อน แม่กิ่งตกใจแม่กิ่งก็รีบวิ่งลงมาห้ามค่ะ ก็ไม่มีอะไรตรงส่วนนั้น พอดีคลิปก่อนแม่กิ่งลืมบอก เอฟ ซี ไปว่าเคนตะน้องเป็นอะไรไหมก็น้องก็ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ เช้าเช้ามาเด็กๆก็จะคึกคักคึกคักกันเล่นกัน แต่พอตอนนี้คึกคักคึกคักกัน แต่พอแม่มาถ่าย กลับพากันนอนเฉย กลัวคึกคักวิ่งเล่นกันกลัวแม่แม่ เอฟ ซี ไม่ได้เห็นใช่ไหมกลัวไม่ได้โชว์ตัวกันใช่ไหมพวกเราเนี่ย ฮะ กลัวไม่ได้โชว์ตัวใช่ไหมก็เลยต้องมานอนรอโชว์ตัวกันแบบนี้ใช่ไหม ไหนไหนโชว์ตัวนี่ใครอันดับแรกใคร พี่ทองอ่ะคนนี้ก่อนอ่ะคนนี้ก่อนอันนี้พี่ทองหยิบครับ อันนี้แม่ทองมาค่ะใช่ไหมรายงานตัว เช้ามาต้องรายงานตัวกับ เอฟ ซี ก่อนใช่ไหมลูกหนูแม่ทองมาค่ะ ทองหยิบกับทองแท่งค่ะ ทองหยิบกับทองแท่ง อันนี้ทองมั่นของเรา ทองมั่น อันนี้ผมทองหยอดครับน้องพี่ทองหยิบครับ ทองมีทองมีจะเดินไปไหนอะลูก ฮะ ทองมีจะเดินไปไหน อันนี้เด็กนครสวรรค์ ทองทวีกับทองพูนค่ะ ทองทวีกับทองพูน อันนี้สาวเสียงหวานของแม่ลูกอุ้ยสาวเสียงหวานทองจันทร์ค่ะ สาวเสียงหวานประจำบ้านใช่ไหมลูก โอ้ยสาวเสียงหวาน อันนี้ทองมาดลูกแม่ทองลูกแม่กำไลทองค่ะ ทองมาดน้องทองมีค่ะ เอาชายน้อย ชายน้อยจะนั่งหลับได้ไงลูกเมื่อกี้เล่นคึกคักคึกคักอยู่ ฮะ เออ เนี่ยค่ะ ทองหยดวันนี้เดินแบบไหมลูก หืม วันนี้ทองหยดเดินแบบไหมไม่เดินแม่หนูขอนั่งก่อน ทองหยดกับทอง เติมค่ะ ทองหยดกับทองเติมของเรา อ่าอ่าอ่าไปอ้อนพี่ไปอ้อนพี่อีกแล้วไปอ้อนพี่อีกแล้ว หนุ่มน้อย ทองพันช่าง ทองอำไพอะลูก ฮะ ทองอำไพลงมาเล่นกับลูกๆไหม อืมทองอ้นทองอ้นพาน้องเล่น ทองอ้นพาน้องเล่น ป่าทองอำไพไปเล่นกับลูกๆนะลูกนะ จะลงไปเล่นกับลูกค่ะ เห็นลูกๆเล่นกัน แม่ก็คือแม่ตลอดเวลาค่ะ ลูกเขาเห็นแม่เขามาหาเขาก็จะวิ่งเข้าหา เดี๋ยวก็จะซุกอกแม่แม่ก็ตัวนิดเดียวเองลูกฮะ อีกหน่อยอ่ะหนูโตใหญ่ตัวใหญ่ถ้าดูดูแววแล้วเนี่ยถ้าทางลูกอีกไม่นานหรอกค่ะ ลูกเขาจะตัวใหญ่กว่าแม่เขา ความยาวก็ ใกล้เคียงกันละ อ้อนพี่ได้ตลอดเลยเด็กน้อยคนนี้ ฮะ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนตามอ้อนพี่ทองก้อนได้ตลอดเลย เด็กๆนะคะ ตะมุตะมิปุยมุ้ยเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เพิ่มเติมมีความน่ารักขึ้นทุกวันค่ะ ส่วนคู่นี้เดี๋ยวก็ ทะเลาะกันซุกกันของสองพี่น้องเขา รักกันก็ตลอดคู่นี้ แล้วก็คู่นี้ก็ไม่ห่างกันไม่เคยห่างกันเลยเอ้าเอ้าเอ้านักเลงนักเลงหลังบ้าน นักเลงหลังบ้านเข้ามาเหรอลูกลาเต้ ลาเต้อยากเข้า เข้ามามีการมาขู่เขา ใหญ่มาเลยนะลูกฮะ อ๋อเข้ามาทำมันใหญ่อยากสำรวจแม่ อยากมาสำรวจกรงใหม่ กรงใหม่ที่คุณตาหมอแล้วก็ภรรยาท่านส่งมาให้ค่ะ กรงคุณตาส่งมาให้นะลูกคุณตาหมอส่งมาให้ ให้น้องๆไว้เล่นกันข้างในนะลูกนะ ของลาเต้ข้างนอกก็มี ของลาเต้ข้างนอกก็มีลูก ส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนคู่ค่ะ เปลี่ยนคู่อ้อนกัน ทองหยดมาอ้อนแม่ทองมาละเมื่อกี้ทอง ทองมั่นทองมั่นอ้อน แล้วก็ตรงนี้ เดินไปไหนมาไหนก็แม่แม่อ้อนพี่เขาอยู่นั่นแหละ เดินแม่อ้อนพี่ทองก้อนตลอดเวลา หนูโตมาหนูอย่ารังแกพี่ทองก้อนนะลูกรู้ไหม แต่คิดว่าน้องเป็นตัวเมียไม่น่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะรังแกพี่เขาค่ะ จะไม่เหมือนตัวผู้ ดูพี่ทองก้อนมือหนักนะลูก ขาพี่ทองก้อนหนักนะไปทับคอน้องได้ยังไงลูก ฮะ ฮะไปทับคอน้องได้ยังไงมือพี่ทองก้อนมันหนักอะลูกก็ออกเร็ว เร็วเอามือออกเร็ว เร็วเอามือออกเร็วพี่ทองก้อนเอามือออกมือพี่ทองก้อนหนัก ส่วนคู่นี้ค่ะ เจอแบบนี้จะไม่ให้ถ่ายมาให้ เอฟ ซี ดูได้ยังไงคะแต่ละวันแต่ละวัน มุมน่ารักตุยมุยปูมุตะมิ อะคู่นั้นก็อีกคู่หนึ่ง อันนี้ข้ามขั้วพี่น้องค่ะ นี่ทองแท่งกับทองมั่น เราคนเลี้ยงก็เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจค่ะ เห็นลูกๆรักกันก็ชื่นใจ ไม่มีใครรักพวกเราเท่ากับ เรารักกันเองนะลูกนะ นะ นะลูกนะ พวกหนูรักกันทองจันทร์แต่งตัวให้น้องนะลูก มีความอบอุ่นที่น่ารักจริงๆเลยค่ะดูดูนะคะดู ดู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 ตอนแรกจะทำท่าแต่งตัวให้น้องเอาไปเอามา เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ดูเอานะคะ ตอนแรกแต่งตัวกันให้แต่งตัวไปตัวมา น้องตัวเล็กหลับเฉยเลยค่ะ น้องตัวเล็กหลับเฉยเลยพี่ทองจันทร์ ก็นอนเกยตูดทองหยด สี่คนน่ารักมากๆค่ะ อบอุ่นใจตลอดค่ะ เห็นแบบนี้ เป็นอะไรที่อบอุ่นใจมากๆ แม่แม่ เอฟ ซี เห็นก็ชื่นใจค่ะ ชื่นใจที่เห็นลูกๆแม่กิ่งรักกัน รักกันเอาให้น้องซุกหน่อยลูก น้องหลับ น้องหลับอ๋อหนูอย่าทับน้องสิลูก ทองจันทร์อย่าทับน้อง ทองจันทร์หนักนะลูก ดูนะคะ ส่วนคู่นี้เป็นคู่แกล้งค่ะ คู่แกล้งกัน